ต่อไปนะครับ ข้อที่สิบเอ็ด สิบห้า x ยกกำลัง สอง y บวกกับ ห้า x อ่ะมาดูกันข้อนี้ สำหรับตัวนี้น่าจะเป็น สาม กับ ห้า อันนี้ก็เป็น x สอง ตัว แล้วก็มี y หนึ่ง ตัว อันนี้มี ห้า กับ x เพราะฉะนั้นตัวที่ดึงออกมาได้คือ ห้า ครับ แล้วก็มี x คราวนี้ อ้าว ดึงมาหมดแล้วจะเหลืออะไร นักเรียนครับ อันนี้ดึงหมดแล้วจริงๆ ยังมีหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ได้ นักเรียนจะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับ มันยังเหลือหนึ่งครับนักเรียน ถึงแม้มันจะดึงไปหมด แต่มันก็ยังเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เลยกลายเป็น ห้า x เหลือ สาม x y บวก หนึ่ง จบ